สบายดีเด้อจ้ามื้อนี้อันมาเฮ็ดผัดเครื่องในไก่ใส่ผักรวมเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องให้กินเนาะ ผัดให้หลานกินน่ะ กินนำกันกับหลานนี่แหละ ผัดเครื่องในไก่ใส่ผักรวม ใส่อันปีกไก่นำแหน่ กินนำกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ผู้ใดหิวข้าวมีหอมใหญ่มีกระเจี๊ยบ ถั่วฝักยาวมะเขือเทศ เครื่องปรุงกับปกติอะจ้ะพี่น้อง ใช้น้ำมันหอย ใช้ผงชูรส ใส่แบบบ้านเฮาล่ะ หอมนะพี่น้อง กินนำกันนะจ้ะเด้อหลายๆเลยนี่ น้ำลายไหลเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดหิวข้าว ใส่บักเขือเนี่ยบักเขือเปราะ สีสันเผ็ดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้ากดติดตามหน่อยเด้อจ้าเด้อ พี่น้องคองปาย เบิดสุผู้สุคน